ดีไหมฮะ
ถือว่าดีมากค่ะ
โอ
โอเค
ใช่ เดี๋ยวแอบขอให้ หลานพี่เชิญเลยค่ะ
โอ้ขึ้นเร็วมาก
อันนี้จะมีแบบบางแผ่นจะมีลายเซ็นแล้ว
ใช่ครับ
เซ็นแล้ว
ไปแล้ว อืมฟังคมชัดจังเลยอ่ะมาจากไหนอะคุณ ดีอ่ะ อันนี้ต้องส่งไปที่จีนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โห
ต้องใส่กระบอกก่อนป่ะครับผม
ใช่เดี๋ยวจะมีกระบอกกันกระแทกค่ะแล้วก็
เริ่มเลยเดี๋ยว
เขาไปกระจายกันอีกที
ใช่ค่ะ
แต่เขามีศูนย์กระจายสินค้าอยู่แล้ว
ใช่
พูดถึงมีศูนย์กระจายสินค้าของอยู่แล้วใช่ไหมครับที่เวลาเอาของไป
ออเดอร์ให้
โอ้ดีเนาะ
ดีเอามาแล้วขายอะไรกันมาแล้วเรามาติดต่อเขา
มาเลยค่ะ
ขายของแฟนคลับก็ได้ค่ะ
อ่าเป็น official อะไรอย่างเงี้ยผ่านทางช่องทางนี้
photobook พี่อ่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เออ
อันนี้รบกวนอยากขอให้หลานสาวหน่อยนะคะ
HR นิดนึง
ได้เลยครับผม
บอกว่าตั้งใจเรียนนะคะ
ถึงน้อง
กูไลฟ์อยู่นะแต่ว่า
ได้ได้
ได้ครับผม
ตั้งใจ
ลืมไปหรือเปล่าว่าไลฟ์อยู่
เอา
แต่เรื่องขายของอีกแล้ว
ชงให้ไม่ชอบเป็นแม่ค้า
อืม ก็ถนัดขายนะ ไม่ GMM รีบยกมือผมก็ถึง GMM กันแม่
นั่นแหละ
อันนี้ไลฟ์ในช่อง
ของโน้ตครับ
เร็วเลยครับ
คนละหน้าก็ได้ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมันไม่ค่อยได้ขายอะไรกันนะแล้วทำแล้วเลยทีนี้คนมันก็เลยจะแบบมาเยอะมันจะไม่เหมือนยิบย่อยของเรามาขายกันอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยครับ
วาดรูปวาดรูปก็ได้
ขาย ผม
นี่หลานสาว HR เขาเป็นแฟนคลับพี่โอ
ใช่ ชอบมาก
คือแบบวันนี้คือเขาขอมาโดยเฉพาะเลย
ไม่ได้แต่ไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาติดเรียนออนไลน์
ครับผม
คนสนุกสุดคือยังไม่กับยัง
มือคนนี้เหมือนเชียร์มวยเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้พี่เขาเซ็นเสร็จแล้ว
เซ็นเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นการร้องเพลงที่มันมาก
อ่ะทักทายหน่อย ทักทายกันหน่อย
ไลฟ์เหรอครับผม
ใช่ทักทายนิดนึง
มา สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามไลฟ์ของพวกเรากันเมื่อกี้ด้วย
ครับผม
ครับผม
ก็สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณเหมือน
ครับ
มันก็เลยไปขายเอสเปเชียล
กันครับผมที่มาร่วมสนุกนะครับผมมาร่วม
มันก็ไม่ขายไปเลยอ่ะเนี่ยลองกล้องมาเนี่ย
เล่นอะไรสนุก
ไม่
ใช่
สนุกด้วยกัน
ไม่ค่าอะไร
เรา
สำหรับปีใหม่ที่เราเลื่อนไปเนี่ยไม่ต้องเสียใจกันนะครับ
ไม่ใช่หรอชุดมัน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเ
แข็งแม่ง
เกรงใจเขาไง
ราเลื่อนมั้งเรายัง
อ๋อเหรอ
แต่ก็ได้ได้แหละ
ไม่ได้
เรา
ยกเลิก
งั้นเอา Oppo
ใช่ครับ
ใช่เราเลื่อน
ดีกว่า
ใช่
ไปเป็นปีหน้า
แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่เราแบบอุ้ย
ก็ไม่คุณถ่ายเลยถ่ายได้ได้
เสียดายเพราะว่าคือเราก็ตั้งใจว่าอยากจะเขาดาวกับทุกๆคนเพราะว่าเราคิดถึงทุกคนเหมือนกัน
ใช่ครับผม ไหนก็ดูแลสุขภาพนะครับผมยังไงเที่ยวใครจะไปเที่ยวจะไปทำบุญหรืออะไรก็โอ้
อืม
ก็ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
คือจริงๆก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยช่วงนี้ก็คือใครออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่เขาเรียกว่าหน้ากาก
ครับผม
อนามัยแล้วก็พกเจล
ติดแมสฮะ
ล้างมือด้วยใช่ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็ใครจะกลับต่างจังหวัดอะไรก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวได้เจอกันแน่
ใช่ฮะ ใช่จ้ะ แล้วทำไมเราหน้าครึ่งๆอ่ะ
ๆครับพี่องค์เคยเข้ามา
อย่างนี้ฮะมา เอานะครับ
วันนี้เราก็มาในธีมคริสต์มาสนะครับผม
ใช่ครับผมถึงคริสต์มาสจะผ่านมาแล้วนะครับผมแต่เราก็ เป็นคริสต์มาส
คิดถึงทุกคน
คริสต์มาส or kiss me
เอ้ย
เฮ้ย รู้จักเปล่า
รู้จักเห็นในไลน์มัน
เพิ่งเห็นพี่เพิ่งเห็นตอน
นี้อยู่
ฮัลโหล
ไม่งั้นนะเอาไปลงแคปชั่นใน
เราจะลงแล้วแต่เห็นคนเล่นหลายคนเราก็เลยไม่ลง
อ้าวแล้วอ๋อ
ใช่
ได้ยินครับได้ยินครับ
ใช่
ตกขอบราคา
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
สบายกันสบายสบายดีกันไหมครับ
นี่นะ
Missing you guys, missing you guys to นี้ฮาวครับผม
นี่ฮาวครับ
ส่งอะไรเอ่ยอ๋อโอเค
อ๋อนี่จีพี่โน้ต
อันนี้มันชื่อตึก
ไอจีพี่โน้ตใช่ครับ
อะไรนะ
ทศพล
ตึกทศพลนะครับผม
กินข้าวกันหรือยังครับ
ต่อจากโรงแรม
กินข้าวกันหรือยัง
โฮเทลเดอะเลอคองคอร์ดนะครับผม
ต้อง kiss กันแล้วแหละ
<laughs> คิดถึงใช่ไหมฮะ
อ๋อ กำลังบอกต้อง kiss กันแล้วแหละกำลังคิดที่แบบคิดอะไรอ๋อ kiss ไปปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะ
ปีใหม่ปิ๊กบ้านครับผม
ปิกบ้านอ๋อปิกบ้าน
ปิ๊กบ้านครับ
ของฟูก็น่าจะอยู่กับที่บ้านเหมือนกันครับไม่ได้ไปไหนครับผม ช่วงนี้ต้อง รักษาเนื้อรักษาตัว
ได้ครับพี่บอกพี่โอมขยับเข้ามาหน่อยนะครับผม
พี่องค์เคยเข้ามาหน่อย
ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
ไม่คือใช่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนคลับบอกให้โพสท่าแคปให้เขาถ่ายรูปหน่อยโพสท่าสามแอค
อ่ะโพท่า โพท่า หนึ่ง สอง สามบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเราไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับกินข้าวกินปลากินอิ่มนอนหลับนะครับผมยังไงสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับ
ครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบาย
เริ่มเลยครับ
Love love.
เราไป ทำงานกันต่อ